ตอนแรกอ่ะนัดแค่รู้สึกว่าตอนแรกเหมือนนัดตานัดอ่ะนัดรู้สึกเหมือนพอมองไปทางไหนเงี้ยก็เหมือนมีแมลง มาแบบตอมตาอย่างเงี้ยแล้วใช้มือปัดตลอดเลยแล้วก็ งงว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคราวนี้ก็พยายามคิดว่าพักผ่อนไม่พอหรือเปล่าตาล้าหรือเปล่าก็พยายามนอนให้แบบเต็มที่แล้วยังบอกแฟนนั่นเลยว่าแบบเป็นอะไรไม่รู้แบบเหมือนมีอะไรมาเกาะตาแล้วตามไปตามมาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เลยแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างมันก็เลยตัดสินใจว่าควรจะไปหาหมอ เพราะว่าพอไปหาหมอเสร็จ ก็ตรวจตาตรวจละเอียดเลยคราวนี้หมอก็เลยบอกว่า เนี่ยเป็นวุ้นในตาเสื่อมทั้งสองข้างเลยนะด้วยความที่นัดสายตาสั้นเยอะข้างหนึ่งก็แบบ800แล้วเอียงอีก400มันก็เลยทำให้อาการพวกนี้มันสามารถเกิดได้ด้วยอายุเท่านี้แต่ที่มันพีคกว่านั้นคือไอ้วุ้นในตาเสื่อมเนี่ยหมอบอกว่า ไม่มียารักษาไม่ต้องกินยาอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีวิธีรักษาหมอบอกว่ามันอาจจะดีขึ้นโดยการที่ไอ้จุดดำๆเนี่ยมันตกตะกอนเอง แล้วเราก็จะไม่เห็นจุดนั้นหรือไม่ไอ้จุดดำๆเนี่ยมันอาจจะอยู่กับเราตลอดชีวิตแล้วเราก็จะชินกับมันไปเองหมอก็นัด follow ทุก6 เดือนอะไรเงี้ยเพราะหมอบอกว่ามันไม่มียารักษาคือนัทก็พยายามขอหมอนะขอวิตามินขออะไรที่ทำให้มันอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่าไม่มีนัทก็เลยมาคุยพี่สาวนัทฟังก็แบบกังวลเลยนะพี่สาวนัทก็เลยเนี่ยมีวิตามินตัวเนี้ยชื่อมาคูน็อกจะลองไหม ให้ลองดูเพราะว่ามันเกี่ยวกับตาโดยเฉพาะนัทก็เลยมันไม่มีอะไรจะเสียคือนัทกินเช้า1 เม็ดเย็นก่อนนอน1 เม็ดรู้สึกดีมากเลยก็คือแบบ3 วันแรกเลยอะนัทยังโทรบอกพี่สาวเนี่ยเลยว่าแบบเฮ้ยเพจมันภาพแบบใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคือปกติอะนัทขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเช้าอะคือมันจะมี เหมือนคอนแทคไม่สะอาดอะเหมือนภาพมันจะฝ้าๆนิดนึงมัวๆนิดนึงนะคือมันเป็นเรื่องปกติของนัทอยู่แล้ว แต่เนี่ยพอขับรถไปอ่ะเห็นท้องฟ้าเนี่ยใสเลยคือภาพมันใสกว่าที่เคยเป็น นัทก็เลยรู้สึกว่ามันเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ยนัทอ่ะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ นัทคันตาทุกคืนอ่ะก่อนนอน แล้วจะขยี้ตาคันตาแล้วก็ใช้ยาหยอดตาทุกคืนคือพอสักอาทิตย์นึงอ่ะเส้นเลือดพวกนั้นอ่ะมันก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่คันตาตอนกลางคืนไม่ต้องหยอดยาหยอดตา2 อาทิตย์เนี่ยนัทไม่แตะยาหยอดตาเลย แล้วก็เส้นเลือดในตาก็ดีขึ้นไม่คันตาแล้วก็รู้สึกมันหุย มันแบบมันดีมากนะสัปดาห์ที่3น่าจะเห็นเลยว่า ไอ้จุดดำๆเนี่ย ที่มันเคยเห็นแบบ ชัดๆแบบรบกวนตามากในการที่แบบมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาแล้วรู้สึกมันจางลง จากที่เป็นจุดดำชัดๆอย่างเงี้ย นี่แบบมันจางลงจนนั้นไม่ได้รู้สึกว่า มันเกา อความรำคาญให้นัดแบบขนาดนั้นอ่ะ มันจะเป็นเงาดำๆใช่แต่ว่ามันจางลง โอ้นั้นรู้สึกว่าโอ้โหโชคดีมากเลยที่แบบ ตอนนั้นหมอบอกว่าไม่มียารักษาไม่มีอะไรช่วยได้อ่ะแต่กินมาคูน็อกแล้วแบบ ทุกอย่างเกี่ยวกับตา มันดีขึ้นจริง แล้วก็เลยรู้สึก happy กับมันมากก็อยากให้ทุกคนน่ะที่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับตาเนี่ยต้องรีบไปตรวจต้องรีบไปหาหมอแล้วถ้ามีอะไรที่สามารถช่วยเราได้เนี่ยก็ต้องลองเพราะว่า ตาเรามีคู่เดียวอ่ะไม่มีอะไรช่วยได้แล้วอ่ะต้องรักษามันไว้ดีๆ